ก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการตรวจสอบนะครับ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถจักรยานยนต์นะครับ Stallion นะครับรุ่น Centaur หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวมีขั้นตอนในการตรวจสอบและปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถของนักศึกษานะครับที่เขามาเรียนรอบวันอาทิตย์หลักสูตรสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ นะฮะเขาก็จะขอลงปฏิบัติงานจริงนะครับ แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวในคลิปเนี้ย น้ำมันเครื่องที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเป็นยี่ห้อปตทนะครับเป็น semi-synthetic หรือกึ่งสังเคราะห์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับปริมาณหนึ่งลิตร ซึ่งนักศึกษานะครับเจ้าของรถคันนี้เขาบอกว่า ปกติเนี่ยนะครับเวลาเขาไปให้ช่างถ่ายเนี่ย ช่างเขาก็ใช้น้ำมันเครื่องตัวเนี้ยนะครับแต่ช่างเขาเก็บค่าของค่าแรงเนี่ยสามร้อยบาท นะเดี๋ยวพอเขามาเรียนเองเนี่ยนะครับแล้วเขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองเนี่ยในราคาแค่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนิดๆนะครับ อ่ารถคันนี้นะครับอ่าตำแหน่งที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ มันจะเป็นกระจกตาแมวตรงนี้นะครับเป็น sight glass ตรงนี้ นะตรงก้านวัดตรงนี้จะเป็นแค่ช่องปิดอย่างเดียว ถ้าจะตรวจสอบคือดูตรง sight glass หรือตาแมว นะครับ ตรง sight glass หรือตาแมวเนี่ยก็จะมีขีดบอกนะครับต่ำสุดแล้วก็สูงสุด เวลาจะตรวจสอบนะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับต้องตั้งให้ตรงอ้าวตั้งรถให้ตรงให้ครูหน่อย นะครับ อันนี้ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเรื่องของแสงนะครับ ก็โอเคนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยผมดูนะตรงเนี้ย ก็ยังอยู่ในช่วงระหว่าง กึ่งกลางระหว่างต่ำสุดกับสูงสุดก็คือน้ำมันเครื่องเนี่ยยังไม่ขาด นะครับ แต่ในคลิปเนี้ยเจ้าของรถเนี่ยเขาต้องการจะลองเปลี่ยนถ่ายดูนะครับ นะ แล้วในรถคันนี้นะครับ ปริมาณที่เปลี่ยนถ่ายตามปกติเนี่ยบริษัทผู้ผลิตเนี่ยนะครับเขาทำไว้ให้ตรงบริเวณช่องเติมนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ซีซี หรือหนึ่งลิตร แล้วในรถคันนี้นะครับก็จะมีไส้กรองน้ำมันเครื่องนะตำแหน่งนี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ท่านชมอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตามปกติอย่างเดียว อ่ะ ทำความสะอาดครับบริเวณช่องเติม อ่าใช้แปรงสีฟันนะครับปัดทำความสะอาด อ่าเพื่อให้เศษฝุ่นเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับอ่ามันออกไปนะครับอ่า หลังจากนั้นใช้ผ้าแห้งสะอาดครับเช็ดอีกทีหนึ่งครับ ผ้าแห้งสะอาด อ่านะครับ โอเค ในกรณีที่เราจะเปิดช่องเติมนะครับหรือการวัดน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเราหมุนด้วยมือไม่ออกก็ตามที่ผมเคยแจ้งไปนะครับต้องใช้คีม เวลาเราใช้คีมนะครับก็ต้องเอาผ้ามาลองตรงนี้ก่อนนะครับแล้วใช้คีมจับ นะครับเวลาใช้คีมจับก็เหมือนเดิมนะครับถ้ามีพื้นที่เนี่ยจะต้องเอาคีมจับลักษณะแนวนอนอย่างนี้แต่ต้องมีผ้ารองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์สาธิตให้ดูเอาผ้ารอง เอาคีมจับ อ่า อ่าเปิดครับ อ่ามันหลวมแล้วเราก็เอาผ้าออกหมุนด้วยมือครับ นะอันนี้จะเป็นแค่ฝาปิดนะครับจะไม่มีก้านวัดเอาขึ้นมาให้ครูดูก่อนนี่นะฮะ เพราะว่าเวลาเช็คขึ้นไปเช็คจากกระจกตาแมวไปแล้วนะครับอันนั้นนี้ก็จะเป็นแค่ฝาปิดธรรมดา อ่ะเช็คครับโอลิงยังอยู่ไหม แข็งไหมนะครับโอลิงนะครับอ่า ถ้ามันแข็งมันก็กันรั่วกันซึมไม่ได้นะครับถ้ามันไม่มีก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ
นุ่มนิด
อ่านักเรียนบอกว่ายังนุ่มอยู่นะครับโอเค อ่าวางครับ
แต่เกือบแข็ง
ทีนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับตัวถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ฝั่งด้านซ้าย อ่า คล่อมรถไว้นั่นแหละ นะครับ น็อตตัวถ่ายนะครับจะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็คันนี้นะครับใช้นะครับ นะจะใช้ประแจนะครับปากผสมเบอร์สิบเจ็ดหรือว่าจะใช้ลูกบล็อกนะครับใส่กับด้ามสไลด์ด้ามเลื่อนแล้วแต่เราสะดวกนะครับ ในคลิปนี้ลูกศิษย์ก็จะใช้ประแจปากผสมเบอร์สิบเจ็ด เอามือหนึ่งประคองครับประคองอ่าแล้วอีกมือหนึ่งก็ตบไปที่ประแจครับ อ่ารถคันนี้นะครับลูกศิษย์แจ้งมาว่านะครับตรงน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ เคยมีการไปซ่อมเกลียวมาแล้วนะครับ
ให้ขันออกเลยหมดเลยไหม
อ่าขันออกเลยสิครับก็จะเอาน้ำมันเครื่องออกแล้ว อ่า เดี๋ยวพอมันหลวมแล้วเราสามารถใช้มือหมุนได้แล้วก็ใช้มือหมุนนะครับ แล้วเราก็ดูได้ว่าถ้าน็อตมันหลุดไปแล้วเนี่ยน้ำมันมันจะไหลลงกลางอ่างไหมนะครับเราก็เอาอ่างเนี่ยไปตั้งรอไว้ด้วย อ่าขยับอ่างน้ำมันเครื่องเข้าไปหน่อยนึง อ่า หลีกเลี่ยงการถ่ายน้ำมันเครื่องตอนเครื่องยนต์ยังร้อนจัดอยู่นะครับ นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำมันเครื่องเก่านะครับ นะ
โอ้ดำเยอะ
นะครับลูกศิษย์บอกสีน้ำมันดำเลยนะครับก็ปกตินะครับเพราะว่า สารช้าล้างก็ไปช้าล้างสิ่งสกปรกปนมากับน้ำมันเครื่องนะครับ
มีฝุ่นด้วย
อ่าทีนี้ในระหว่างที่รอน้ำมันเครื่องมันไหลนะครับเราก็มาตรวจสอบครับน็อตถ่ายเอาหยิบน็อตถ่ายขึ้นมาครับเอาผ้ารองมาด้วยครับนะ เช็ดน็อตถ่ายครับ อ่า เช็ดที่น็อตถ่ายดูเกลียวครับ เกลียวน็อตถ่ายยังดีอยู่ไหมนะครับ นะแล้วสังเกตนะครับที่น็อตถ่ายนะครับจะมีเทปพันเกลียวพันมานะครับก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับว่ามันเคยโดนซ่อมเกลียวมาแล้วนะครับ แล้วนะเนี่ยก่อนถ่ายก็จะมีน้ำมันซึมอยู่ด้วย นะครับแล้วก็ดูว่าแหวนหรือประเก็นเนี่ยนะครับยังอยู่ไหม มันติดอยู่กับน็อตนั่นแหละครับเห็นไหมจะเป็นแหวนทองแดงนะครับนะติดอยู่นะครับ
อยู่ครับ
แล้วเราก็ดูสภาพเหลี่ยมน็อตว่ามันดีไหม
อืม ได้อยู่ครับ
อ่านะครับ
จะต้องต้องเอาพวกนี้ออกด้วยไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับออกเดี๋ยวเราก็ต้องพันใหม่อะครับ อ่านะครับ ก็ทราบแล้วนะครับที่น็อตถ่ายที่มีเทปพันเกลียวมาเพราะว่าเขาเคยซ่อมเกลียวที่ตรงรูถ่ายนะครับ อ่า ทีนี้ก็เช่นเดิมนะครับเราต้องการนำน้ำมันเครื่องเก่าออกมาให้หมดนะครับอ่าเราก็ลองเอียงนะครับมาทางขวาโทษมาทางซ้ายสุดก่อนดูซิอ่าเห็นไหมฮะพอลูกศิษย์เอียงปุ๊บน้ำมันมันไหลออกมาอีกนะครับอ่านะฮะ นะครับ
น้องไม่เปลี่ยนหมวด
แล้วเพื่อให้น้ำมันเครื่องที่มันค้างอยู่ตามวงจรหรือตามจุดต่างๆนะครับมันออกมาให้มากกว่านี้นะครับรถคันนี้มีสตาร์ทเท้านะครับอ่าลองสตาร์ทเท้าดูสิครับ ไม่ต้องเปิดสวิตช์ครับเราสตาร์ทให้น้ำมันมันสะบัดออกมาครับ อ่าเห็นไหมพอนักเรียนเขาสตาร์ทปั๊บน้ำมันก็จะไหลออกมาอีกครับอ้าวสตาร์ท อ่าเห็นไหมครับสตาร์ททีมก็ไหลออกมาอีก อ่า อ่าจะสตาร์ทหนักหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเลยนะครับ อ่านะสตาร์ททีมก็ไหลออกมาทีนึง
ใส่รองเท้าไหม
อ่า
เดี๋ยวเจ็บขา
อ่า เอาเอียงมาทางซ้ายเหมือนเดิมครับอ่า อ่าเดี๋ยวลองเอียงไปทางขวานะครับเอาดันอ่างน้ำมันเครื่องตามไปด้วยเดี๋ยวมันเลยครับ อ่าลองเอียงไปทางขวาได้น้ำมันไหลไหม ไม่ไหลนะเอียงไปทางขวาไม่ไหลอ่ะเอียงมาทางซ้ายเอาขาตั้งข้างขึ้นครับ อ่าระวังโดนขาน้องเขาอ่าลองเอียงมาแค่นะไหลอีกไหมครับอ่าเยอะเลยเห็นไหมครับ อ่าเอียงมาอีก อ่าถ้าเราทำรถของเราเองนะครับก็พยายามทำแบบนี้นะครับ เพื่อต้องการเอาน้ำมันเก่าออกมาให้มากที่สุดนะครับ เราจะได้น้ำมันใหม่ๆนะเข้าไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์นะครับ อ่าโอเคคืนกลับครับค่อยๆตั้งคืนกลับช้าๆครับดูที่น้ำมันไหลอีกไหม
โอเค
อ่าโอเคครับ อ่า ทีนี้นะครับหลังจากเรามั่นใจว่าน้ำมันเครื่องนะครับมันไหลออกมาหมดจนเป็นที่พอใจของเราแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องกลับเข้าไปเราก็เอาผ้าแห้งสะอาดนะครับไปเช็ดตรงรูถ่ายนะครับ แล้วก็ก้มลงไปดูว่าแข้งเนี่ยมันแตกมันร้าว เกลียวมันพังไหม ถ้าเราทำเราจะได้รู้นะครับว่าก่อนหน้านี้เขาทำมาอย่างไรบ้าง
อืม โอเคครับยังไม่แตก
อ่าลูกศิษย์บอกว่าแข้งยังไม่แตกแต่ว่าผ่านการซ่อมเกลียวมานะครับอ่าเราก็ใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ แล้วก็ระวังนะครับเดี๋ยวหมุนพลาดแล้วน็อตมันร่วงลงไปในอ่างน้ำมันเครื่องเก่านะฮะเลอะเทอะนะครับ ระวังด้วย นะครับ ในระหว่างที่ลูกศิษย์หมุนนะครับรถคันนี้นะครับ อ่าถ้าเราจะใช้ประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนขันนะครับ อ่าค่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือใช้ค่าแรงขัน ยี่สิบสี่นิวตันเมตร หรือ สองจุดสี่ กิโลกรัมเมตร หรือ สิบแปด ฟุตปอนด์นะครับ ซึ่งในคลิปเนี้ยผมตั้งค่าให้นักศึกษาเข้าไปนะครับ คือ สิบแปด ฟุตปอนด์นะครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะใช้ประแจปอนด์นะครับ
เหมือนไม่มี
ขัน อ่า ใส่กับลูกบล็อกเบอร์ สิบเจ็ด อ่า นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มือหนึ่งเราประคองตรงหัวน็อต ให้น็อต อ่า ให้เครื่องมือเข้าเหลี่ยม แล้วก็ค่อยๆดันประแจครับ
ไปซ้ายขวาครับ
ไปทางขวาครับ นั่นแหละ
ทางนี้นะครับ
อ่า ฟรีดึงกลับมาครับ ฟรีดึงกลับมาเลย อ่า มันเป็นกอกแกกในตัวครับ อ้าว ค่อยๆดึงไปครับ
เริ่มแน่นแล้วครับ
ก็ดึงไปเลยครับ จนมันจะดังคลิกอ่าพอครับ เห็นไหมอ่า มันดังคลิกแล้วนะครับ แสดงว่าขันได้ค่าแรงบิดตามที่กำหนด ทีนี้เดี๋ยวจะให้นักศึกษาทวนให้ดูนะครับ ท่านก็ฟังเสียง น่ะเห็นไหม อ่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ผมทวนให้ดูนะครับ อ่า โอเคครับ เท่านี้ครับ น็อตตัวนี้ก็จะถูกขันได้ค่าแรงบิดตามที่กำหนด อ่า เอาเครื่องมือออกครับ แล้วก็เช็ดตรงน็อตถ่ายครับว่าหลังจากเติมน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ย พอนำไปใช้งานแล้วเนี่ยยังมีการซึมการหยดการรั่วอยู่ไหม นะแต่คาดว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่าเขาซ่อมเกลียวมาแล้วก็มีเทปพันเกลียวมาด้วยนะครับ
ห้าสาม
อ่า โอเค
มีบ้างครับ
อันนี้คือเช็ดนะมันต้องมีนิดๆหน่อยๆแต่หลังจากเติมน้ำมันเครื่องใช้งานเลยครับ
อืมครับ
ทีนี้กลับมาที่ฝั่งขวาของเครื่องนะครับ ฝั่งขวา พี่ปุ้ยเอากลวยให้น้องมันหน่อย อ่าเดี๋ยวครูขอมาอยู่ฝั่งนี้อ่า กลวยสีฟ้านะครับอ่านั่งคล่อมรถไว้นะครับ อ่าเราก็ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ปริมาณที่เติมก็คือหนึ่งลิตร นะก็ใช้กลวยนะครับ สวมลงไปเปิดฝาน้ำมันเครื่อง ครับ ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เขาเคยให้ร้านทำนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ปริมาณเท่านี้นะครับสามร้อยบาทนะครับ วันนี้เขามาเรียนกับผมนะครับ เขาสามารถกลับไปเปลี่ยนถ่ายเองได้นะครับ เสียค่าน้ำมันเครื่องประมาณร้อยนิดๆนะครับ นะ ระวังฟอยล์มันร่วงลงไปนะครับ
ครับ
ก็เทให้หมดขวดนะครับเทแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นยี่ห้อนี้นะครับนะ
อืม
อ่าโอเคครับ อ่า อย่าเพิ่งปิดฝาครับ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเหมือนเดิมครับเราจะเอากลวยนะครับสวมเข้าไปกับกระป๋องน้ำมันเครื่องครับเอากระป๋องไปรอเดี๋ยวมันจะได้ไม่หยดเนี่ยครับเออ
อ่าโอเค
เดี๋ยวนะครับทำนี้ฮะจะได้ไม่หยดเลอะเทอะโอเคครับ อ่าแล้วก็เช็ด ตรงช่องเติมน้ำมันเครื่อง เช็ดทำความสะอาดตรงช่องเติมนะครับอ่าโอเคนะฮะแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่องอีกทีนึงว่าโอลิงยังอยู่ไหมนะครับ ถ้าสภาพเรียบร้อยดีก็ปิด นะครับในคลิปนี้นะครับตามที่แจ้งนะครับคือเราไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เราถ่ายแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับ
โอเคพอ
โอเคแล้วก็เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขั้นตอนนะครับในการตรวจสอบนะครับและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถจักรยานยนต์ Stallion นะครับรุ่น Centaur หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับรถคันนี้เมื่อเช้าตอนที่ให้ลูกศิษย์นะครับขับมาจอดที่หลังห้องเรียนเนี่ยนะครับ นะพอเขาขับมาจอดตรงนี้นะครับผมให้เขาดับเครื่องแล้วตั้งลำใหม่นะครับเพื่อจะจอดลักษณะอย่างเงี้ย ผมก็มองไปที่ล้อหลังขยับล้อให้ครูดูหน่อยผลักล้อเองอะผลัก
ผลักล้อ
ท่านดูนะครับผลักไปทางนู้นเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวา อ่าน้องไม่รู้ไปไปผลักให้ครูหน่อยไป เอาเอาขาตั้งข้างลงเลยก็ได้ขาตั้งข้างลงเลยระวังทับอ่างน้ำมันอ่ะ อ่าเดี๋ยวให้เจ้าของรถขยับ เนี่ยครับท่านดูนะครับ อ่าเห็นไหมเขาแค่ขับขึ้นมาปุ๊บพอผมเห็นปั๊บผมบอกนักเรียนเลยว่าลูกปืนล้อหลังรถคุณแตกขับไปแล้วเลื้อยเนี่ยครับ
อืม
อ่านะไอ้นั้นเรื่องพวกนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องของความเก่งหรือไม่เก่งนะครับมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ทำบ่อยก็จะได้ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ก็จะมาช่วยในการทำงานได้เยอะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องทำการแก้ไขนะครับเปลี่ยนลูกปืนล้อให้เขา นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ Stallion Centaur หนึ่งร้อยห้าสิบ นะก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ